โอ้ย โอ้ my gosh เชี่ย ได้ยินกูปะเนี่ยพวกมึงอยู่ดิสไอสัตว์กูออกดิสมาพวกมึงอยู่ดิสไอ้เหี้ย อ๋อนึกว่าอยู่ดิส
<laughs> ยังไม่เข้า ไอปอนออกมาดิ ปอน
กูอัปเดตแบบละเอียดเลย
เปิดไปได้เหมือนเดิมเหรอ
ปอนโคบไว้แป๊บนึง เปิดแสงก่อน
มีมีก็
ไอ้สัตว์ตกใจไอ้เหี้ยปอน
ปอน
ยังไม่เหมือนเดิมอ่ะ
นี่เข้าไปข้างในตัวนึงละสองละ
อืมยังยังแตกเลย ลงมาแล้ว พี่กิตพี่ต้องคอยคุ้มผมอ่ะ
อืม
เพราะผมไม่มีไอซ์วอล
ไม่บอกวะ
เอ้ยขวาซ้ายซ้ายตัวนึงซ้ายตัวนึงแสดง สองละ
เอ้ย โอ้
แม่ตัวลูกซองตายได้เหี้ย
แค่มันแค่มันเป็นอะไรวะเสียงเกม
เต็มหัวเลยสัตว์ โอ้กูเล่นซองไม่กูเล่นนี่อันนี้ไม่เป็นดีเซอร์
โอ้โห เออเจ็บไปตอนนั้นนะพี่บี
อืม เฮ้ยมันเอาหมัดต่อยวะ
เมื่อกี้ไม่โดนไปหกศูนย์ไง เห็นลิ้น
ไอ้เฮียสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้คือทองควงไอ้ควาย
โอ้ หายใจซอง
พี่บีดึงเพื่อนอยู่
ทำอวดไง
เปิดแล้ว
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหงั้นงั้นแหละควาย
ทำอวดเนี่ยสู้ไม่ได้ถือตองไอ้เหี้ยโคตรกาก
อืม สู้ไม่ได้ใช้ซองไอ้สัส เดี๋ยวก่อนกูเล่นดีเซลไม่เป็นเนี่ยฮะ
เดี๋ยวโค้ชให้เดี๋ยวโค้ชให้
เฮ้ยเหี้ยพอกูเครื่องหูฟังไอปอนเสียงเกมดังโคตรแสบหูเลย
แม่งแบบ
เอาละได้เวลาเล่นไอวอลแล้ว
โอ้โคตรเกลียดเลยไม่น่าไปอัปเดตแม่งเลยที่
อืม
แข่งเกมเปลี่ยน
ล่างมีนะระวังนะ
มือไม่
ไปล่างขึ้นแล้วไปยังไม่ขึ้นว่ะ ไปมาช่วยหน่อยดิ โอ้โหไอเฮียเน็ต เนี่ยอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างอะ ระวังมันขึ้นมานะ
โอ้ยเหี้ยพี่พี่หัว พี่พี่เยี่ยมหัว
ไม่ไม่ไม่ระวังระวังอีกตัวหนึ่งมานะอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง ระวังด้วย
หลง
สวยเหลือเหลือเหลือตรงพี่ป้อม เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อืม บอลมันหล่นลงมาแล้ว
เน็ตดิวปิงว่ะพี่
บอลชุบก่อนมันหล่นลงมาแล้ว ตั้งเอา
ระวังตีน
บอลระวัง
สวย ฟันไอเอ็นให้พี่ก็ได้ได้ปะ เอามาเอามา ใกล้เอ็นวะ แม่ม
ตานี้ตึงหน่อยเพราะกูยังไม่ได้ซ้อมมือเลยเล่นแต่เอาวีสัตว์
บางมันเลย
เออกำลังมันเลยเฮียกูเบื่อ เล่นนานเกินเล่นตั้งแต่หกโมงห้าโมงหกโมง
สักพักจะกด skill มาหนาวีแล้วเนี่ย
อืม
ซ้ายมีนะ เนี่ยตรงช่องบ้านอะ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะข้างบนปะ
อืม
หลังคาเหรอ
โดดมันกำลังอะ เอเค กูไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ยยิงไม่ได้ไอ้สัตว์ไม่ยิงแน่
เมื่อกี้ยิงยิงหัวแดงเถือกเลยอะ
โอ้ยหนาว กลับบ้านก่อน
อย่าอย่าปิดนะอย่าอย่าปิดนะเดี๋ยวนะ
อ๋อขึ้นบ้านปะนี่
จะได้ห้ามาห้าแล้วไปอย่างเดียว อุ้ยดึงได้ดึงได้ดึงได้ ระวังนะ
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเสือกยิงตัวซ้ำตัวล้ม ไปแล้ว
อุ้ยเฮียมันยิงกูอีก
มันอยู่บนบ้านมันโดดลงมา
โดดลงมานะปอนตอนนั้นอะ
เสือกยิงตัวล้มไอ้สัตว์เอ้ย
ข้างล่างปอนอยู่ข้างล่างปอนอยู่ข้างล่าง
เออโดดลงมา
โอ้ยดึงให้พี่ได้หน่อยปอน
เฮ้ยหนาวชิบหายเลย
ปอนไม่มียา
แม่งเอ้ย ยิงตัวเอ้ยเสื้อเสื้อเหลืองมียาไอ้ปอน กูไม่ได้เก็บมาไอ้ตัวเหลืองอะ
ไม่ยาก
นั่นน่ะศพอะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
หนาวนี่เหี้ยใหญ่โคตรเย็นเลย
ขวาขวา โดดอยู่ขวา
ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
อยู่ขวาเอออยู่ข้างหน้ามึงอะเออไอวอลนั่นแหละเออนั่นแหละกระโดดเล่นๆน่ะ
อยู่ตรงกลาง
ซองยาวกับลูกซองควงนะปอน
ควาย อุ้ยอุ้ยสามศพอุ้ยปืนลั่น
ไม่ได้ซ้ำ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 
บ่ได้ซ้ำแค่ปืนลั่นปะโถ
อืม คอยบอกอย่ารีบซื้อกันดิ หูฟังกูกลับไปเป็นเดิมอีกเละ ที่
เป็นไรอีกอะ
ให้มันดังสองข้างอะ
เอ้าก็ดียังไงดังสองครั้งอะ
ไม่ไม่ถึงแบบมันมันมันดังแบบไม่ว่าจะอยู่ซ้ายหรือขวามันก็ดังอยู่ตรงกลางอะเข้าใจปะ
เออ กูลืมไปข้างเรื่องนี่หว่า
เออไม่ดี ซ้ายซ้ายสองตัวมั้ง
สายสามเลยอะดิ
ไม่แม่ก็ซ้ายหมดด้วยประเด็นอะ
มาวัดกับกูหน่อยดิ ล่วง กูควายควายกูบอกแล้ววัดกับกูหน่อยดิ ลุกนั่งเป็นไงล่ะควายควาย ปอนโชว์ลุกนั่งให้เด็กมันดูดิปอน
ไม่ได้ซื้อมา ก็ว่าอยู่ทำไมเป้าไม่ล็อกที่มือดีวะ
โอ๊ยเหี้ยเอ้ยกดไอวอลไม่โดน แม่งเล่นอาวีเยอะเกินไอ้สัส
เอาแบบปอน
ปอน
อุ้ย เต็มหัวเลย สัตว์ ออกมาดึงได้นะปอน
ติดเฮียอะไรเนี่ย
จุบเลยติดไอวอลเออถ้าไปทางนี้จบได้
มาแล้วมันดึงออกมาแล้ว
เอ้ยอีอี
เอ้ยกูรอดด้วย
โดนลุกนั่งเลยกูติดใจกูสะใจตัวที่อยากจะวัดกับกูซะเหลือเกิน ปอนซื้อเห็ดให้หน่อยสิน้องชายไม่ต้องแล้วได้แล้ว
เห็ดยังต้องซื้อให้ก่อน เหี้ย
ตังค์หมดแล้วไอ้เหี้ยซื้อไอเคมากับของ
โอ้
เกาะ
เนี่ยปอนซื้อแค่สี่ห้าต้นเลยนะ
เห็ดสี่เหี้ยอะไรแดกแดกสองที มาไว้กับกูหน่อยสิไอ้เหี้ยพีไอ้สัตว์อย่าเกะกะดิ แม่ง
อันนี้คือตีใหม่ที่มาวอลเหรอ
อืมตีเมื่อกี้ผู้หญิงด้วย
หรือรอบสอง
ตีเมื่อกี้ผู้หญิงก็โดนไปหกศูนย์นะ ปอนระวังขวาเข้าปอน
เอ้ยลงรถมีกูเห็นแวบ
บนบ้านมีอีก ก็ปอนสองตัวปอนหลังตัวหนึ่งปอน
ๆแม่งเอ้ยเล่นบอล
เติมไปห้าสิบแล้ว วิ่งมานะ ออกได้ปะนะปอน ลงปะ
ใช่
ตัวไหนลงวะ
โอ้น่าสงสาร
ก็ขึ้นบ้าน
เอ้ยอยู่ข้างหน้านี่ตัว
กู บอสไอสัตว์
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ลงแล้ว กูไม่ให้ลงไม่ต้องลงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเล่นขึ้นบ้านในสัตว์
กูอีกแล้ว
ซ้ำศพ
ได้ครั้งนี้เหรอ
เป็นไงอ่ะ
ถามจริง
โอ้เกมแรกกูไม่ได้ซ้อมเฉยๆหรอกไอ้สาว ไอ้บอลมึงไปบอกไอ้ตัวฟ้านี่โดนกูลุกนั่งไปสองรอบมันน่ะสงสารจัง
<laughs> เบา
ไอ้กางเกง มึงไปบอกดิ ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะมันมันยิงมันยิงกูต้นเกมกูมันมัน
ไม่รู้รู้ว่าจบตานี้ผมจะแอดนางฟ้ากับขยมห้าสี่
ถุยนาง
นางฟ้าผู้ชายผู้ชายหมดเลยผู้หญิงเป็นคนดู
โอ้ย
เฮ้ยมึงอย่าตั้งไอ้โอเกะกะกูดิโอ้บังทำลายกูหมดเลย
ถ้าผมไม่ตั้งมันก็ตั้งอยู่ดี กูจะเบื่อกับพวกบอส
นอกปอน ปอนหลังมา
เจ้าเอพีวัดกับกูยังเร็วไปร้อยปีห่ำ โอ้ล้อมตัวเองอีกแล้วกูเคยทำหรอกกูทำมึงนะกูเคยทำหรอก ไอ้สัตว์ปัญญาอ่อน
ปอนมา ปอนออกแล้วปอน ไม่ได้ผิวเฮียหรอกจริง
ไม่ได้ลุมนะเขาเรียกว่าทีม
อุ้ยเอาหัวกูเฉย
ไม่ได้ลุมนะเขาเรียกว่าทีม
ก็ก็ไม่ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะเออ
เฮ้ยเอาเรื่อง
ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะเออ
เแล้วพี่ชาย
ได้ เอ็ม วี พี อ่ะปอน
ผมก็ไม่รู้